เข้าใหม่นะครับผม ตัวนี้เรียกว่า คุ้นหน้าคุ้นตากันมากขึ้นนะครับผมเห็นไหมครับว่ามี อี จี อาร์ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ มีมอเตอร์ลิ้นเร่งอยู่อย่างนี้ มีมอเตอร์ อี จี อาร์ อยู่ตรงนี้นะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ แรงตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย สี่ เจ เจ ที่ผมทำรีวิวนะครับ มัน หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลวัตต์ มันเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงเลยนะครับ แล้วมันก็แรงดีจริงๆนะครับ แล้วก็ ส่งลูกค้าไปเนี่ยลูกค้าก็ชอบมากนะครับ เพราะว่ามันไม่มี อี จี อาร์ มันไปเล่นในเรื่องของไอเสียให้มันได้ standard แต่ตอนนี้ standard ที่เมืองจีนเนี่ยเป็น standard หก เป็น standard หก ของเขานะครับ ซึ่ง มาตรฐานไอเสียเนี่ยสูงมากเขาไม่ทำมาตรฐานไอเสียที่ต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นผมสั่งเข้าไปใหม่อยากได้ตัวเดิมเนี่ยผมก็เลยมาได้แค่ตัวนี้ที่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แรงแค่นั้นผมไม่ได้ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรง อดแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ wiring อะไรทุกอย่างผมก็ต้องเรียนรู้ใหม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ได้เครื่องมาเอ่อเป็นรุ่นใหม่ขึ้น standard ที่ดีขึ้น แล้วก็เสนอลูกค้า ลูกค้าที่ใช้เครื่องตัวนี้คือใครรู้ไหมครับผมก็คือโรงงานประกอบรถยนต์นะครับผม อีซูซุ นะครับเขาใช้ในรถที่รับส่งพนักงานเข้าออกนะครับ ก็ตัวแรกที่ส่งไปนะครับเขาลองใช้ตัวแรกดูก็ผ่านนะครับ เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรง JMC ตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ที่เป็น Standard หก นะครับผม ก็ก็ก็แจ้งลูกค้ารายงานลูกค้าไปตามความความจริงนะครับ ว่าตอนนี้เราได้เป็นแบบนี้ ตัวนั้นมีลมดันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมสั่งมาก็คือเป็นลมดูดอย่างเดียวนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเนี่ยมีลมดันก็แสดงว่าเขาต้องบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็ต้องใช้เบรกที่ดีนะครับ ตัวนั้นก็เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงนะครับ นี่ก็มี โลโก้ JMC อยู่นะครับ ก็เห็นได้ แล้วก็เป็นเครื่องใหม่นะครับ เวลาเราประกอบรถนะครับ แล้วก็เราบอกว่าเครื่องใหม่ก็คือต้องเครื่องใหม่ แล้วต้องเป็นเครื่องใหม่ที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ รีวิวให้ดูนะครับว่าสั่งเข้ามานะครับ แต่มูลค่าราคาเนี่ยสูงสูงบอกเลยว่าสูง ถ้าซื้อไปวางรถเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าทำโปรเจกต์ คิดว่าถ้าท่านทำโปรเจกต์อะไรนะครับ มันมันคือเครื่องใหม่จริงๆนะครับ มันมันคุ้มค่ากับการลงทุน แล้วก็ สี่ เจ บี นะครับ ผมจะบอกว่าล็อตใหม่เนี่ย หลังจากที่ผมไปที่ประเทศจีนแล้วไปคุยกับ เจ เอ็ม ซี จี มาเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี contact ใหม่นำเข้ามาล็อตใหม่เนี่ยก็น่าจะได้ราคาที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับ ผมก็มีราคาที่ต่ำลงนะครับ ก็ทำสัญญากันใหม่นะครับ ก็ติดตามได้นะครับว่าเดี๋ยวล็อตใหม่ สี่ เจ บี หนึ่ง Turbo ที่ผมจะเข้ามานะครับ ราคาจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จะรีวิวนะครับในในช่องของผมในเพจของผมนะครับ TikTok YouTube หรือเพจนะครับ ก็จะ แจ้งราคาไปว่า สี่ เจ บี หนึ่ง Turbo นะครับ ที่จะเข้ามาใหม่เป็นเครื่องแท้ JMCG นะครับ ราคาจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จะได้จับต้องกันได้นะครับ แล้วได้เครื่องยนต์ดีๆไปใช้งานกัน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ